สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซนเผยเหตุผลที่ถ่ายรูปแตงโมด้านหลังเป็นภาพที่ถูกแชร์อย่างมากในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้สำหรับภาพด้านหลังของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแต่งกายคล้ายกับแตงโมนิดาในวันตกเรือซึ่งชาวโซเชียลต่างวิเคราะห์กันไปว่าภาพนี้เป็นภาพของดาราสาวจริงหรือไม่และสงสัยว่าใครเป็นคนถ่ายและถ่ายไว้ทำไมล่าสุด สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กับสื่อมวลชนหลังเดินทางเข้ามารายงานตัวที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเป็นครั้งที่สองโดยเผยว่าเห็นภาพแตงโมยืนหันหลังบนเรือที่ถูกแชร์ในทวิตเตอร์แล้วยอมรับว่าเป็นคนถ่ายเองเพราะเห็นว่าสวยดีเลยถ่ายไว้ทั้งนี้แซนยังคงยืนยันว่าแตงโมนิดาฉี่ท้ายเรือจริงจากภาพหากสังคมสงสัยว่าชุดที่ใส่สามารถฉี่ท้ายเรือได้หรือไม่ต้องกลับไปถามถึงคนที่บอกว่าทำไมถึงฉี่ไม่ได้เองโดยภาพนี้ตนก็ได้ส่งให้กับตำรวจและเพื่อนบางคนซึ่งไม่รู้ว่าถูกแชร์ไปได้อย่างไรแต่ก็ไม่ได้ติดใจที่มีภาพหลุดโดยที่ผ่านมาตนได้พูดคุยกับคนบนเรือบ้างแต่ส่วนใหญ่จะคุยกับกระติกแต่ไม่ได้คุยเรื่องคดีเพราะรู้กันอยู่แล้วเป็นการพูดคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยทั่วไปตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติถึงจะมีอุปสรรคบ้างเพราะยังเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับเรื่องคดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ